พลปืนเล็ก
กับผมนักเรียนร้อยกฤษฎาแก้วขาวชั้นปีที่สองตอนยุทธกรรมโยธา
ให้ยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายบุคคล
สองเลขที่ สิบสี่ ครับ
คำแนะนำในการประสานงาน
การออกคำสั่งยุทธการการเข้าตีในเวลากลางคืน
ลำดับการลำดับเหตุการณ์
สวัสดีกำลังพลทุกนาย วันนี้
ผ่านจุดออกตีเวลานอ
หมู่ของเราได้รับภารกิจจากหน่วยเหนือ
กล่าวคือยี่สิบศูนย์สามศูนย์ศูนย์เต่าควายหก
ให้ ทำการเข้าตีต่อข้าศึกโดย
ผ่านจุดออกตีไม่ช้ากว่าเวลานอบวกหนึ่งชั่วโมง
กำลังฝ่ายข้าศึก
ปรับลูกขบวนแล้วเสร็จไม่ช้ากว่าเวลานอบวกสองชั่วโมง
จัดกำลังประมาณหนึ่งหมวดทหารราบ ประกอบกำลังจากสองหมู่ปืนเล็ก
ยึดที่หมายได้ไม่ช้ากว่าเวลานอบวกสามชั่วโมง
หนึ่งหมู่ปืนกล และหนึ่งหมู่หมู่ปืนคอ
ความต้องการและหัวข้อข่าวสาร ยิ่งของ
การปฏิบัติที่ผ่านมาของข้าศึก
สวช
ข้าศึก
ความต้องการหัวข้อข่าวสาร
เคลื่อนย้ายลงมาจากบ้านท่ามะปาง
ทุกอย่าง
เข้ายึดพื้น
ที่อาจจะส่งผลต่อการปฏิบัติ
เข้ายึดครองพื้นที่บ้านเขาดิน
เช่นแผนที่โทรศัพท์
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลต่อการลุกไปยังบ้านหนองสองห้อง
แผ่นบริวารเอกสารและคอมพิวเตอร์
ของกำลังส่วนใหญ่ต่อไป บ้านเขาดินครับ
มาตรการควบคุม
ไปยังบ้านหนองสองห้อง
จุดออกตี อยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัดคิวบิกโรมิโอ หนึ่งแปดห้าเก้าแปดสาม
ข้าศึก วางกำลังบริเวณบ้านเขาดินพิกัดคิวอาร์
แยกหมู่บริเวณแนวถนนในภูมิประเทศพิกัดคิวบิกโรมิโอหนึ่งแปดเจ็ดเก้าเก้าสอง
หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าห้าถึงคิวอาร์ สองหนึ่งศูนย์เก้าเก้าห้าสามารถทำการรบ
แนวปรับลูกขบวนอยู่บริเวณแนวถนนในภูมิประเทศ
ตามแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพ
หน้าที่หมายตะวัน
ขวัญดีสามารถเพิ่มเติมกำลังได้จากกองร้อยฐานราบที่
สองร้อยเมตร
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ภายในหนึ่งชั่วโมง
แนวจำกัดการลุกอยู่บริเวณหลังที่หมายที่ตะวันออก
หนทางการปฏิบัติของข้าศึก ข้าศึกตั้งรับยึดพื้นที่
สิบห้าเมตร
กำลังลาดลาดตระเวนพื้นที่จัดแปลงที่มั่นตั้งรับและวางเครื่องกีดขวาง
แนวโอนการรบคือแนวจำกัดการลุก การ กดการปะทะ
ภารกิจฝ่ายเรา
ใช้กำลังในการปฏิบัติให้น้อยที่สุด
ภารกิจและเจตนารมณ์ของหน่วยเหนือสองระดับ
เท่าที่ทำที่เท่าที่จำเป็น
กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าตีใน
ตามภารกิจ หลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งปลูกสร้างและความเจ็บ
ยี่สิบนาฬิกา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ
และความบาดเจ็บของพลเรือนในพื้นที่
เวลาศูนย์สามศูนย์ศูนย์
การช่วยรบ
ของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม
ขบวนสัม
เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน
ขบวนสัมภาระรบ
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผล
กองร้อยอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้อง พิกัดคิวบิกโรมิโอ
ของการลุก การลุกของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่หนึ่ง
หนึ่งแปดสาม เก้าเจ็ดแปด ขบวนรวบรวมผู้บาดเจ็บบริเวณคิวบิกโรมิโอหนึ่งแปดห้าเก้าเจ็ดแปด
ในการปฏิบัติในการปฏิบัตินะครับ ในการปฏิบัติหมู่ของเรา
ยุทโธปกรณ์และ และการบริการ
จะ
สิ่งอุปกรณ์สปหนึ่งตามรบจร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง
หมู่ของเรา เป็นส่วนแตกปฏิบัติแตกหักของหมวดปืนเลขที่หนึ่ง
ปห้าตามอัตรากระสุน
ในการตะลุมบอล เข้าตะลุมบอลที่หมายกอร่วมกับ
การขนส่งร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง
หมู่ปืนเลขที่สอง
ได้รับรยบ
ในวันที่ ยี่สิบ เวลายี่สิบสาม
หนึ่ง ตัน
ขออภัยครับ เวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์
ตันครึ่ง
ตุลาหกหก
สองคันให้เป็นรถกระสุนและรถครัวอย่างละคัน
เพื่อ ชนะการตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดินพิกัด คิว อาร์
การส่งกลับสายแพทย์
หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหก เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผล
ส่งกลับใช้ทาง ทางพื้นดินเป็นหลัก
ของการลุกของ
หน้าฉุกเฉินจริง
การลุกของกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่หนึ่ง
ใช้ทางอากาศ กำลังพลการจับกุมเฉลยศึกปฏิบัติ ตามหลัก
การปฏิบัติ
ห้า เอส
แนวความคิดในการปฏิบัติ
ค้นแยกเงียบเร็วพิทักษ์ส่งกลับเฉลยศึกโดยใช้
หมู่ของเรานะ เป็นส่วนหนึ่งของ หมวดปืนเล็กที่หนึ่งในการตีอกโดย
วิธีเดินเท้า ขบวนรวบรวมเฉลยศึก
โดยปฏิบัติเป็นส่วนระวังป้องกัน
ก่อนยึดที่หมายอยู่บริเวณ บ้านหนองสองห้องพิกัดคิวเบกโรมิโอหนึ่งแปดเก้า
ในการระวังป้องกันทางปีกเหนือให้กับหมู่ปืนกล
เก้าแปดห้าหลังยึดที่หมายอยู่บริเวณบ้านเขาดิน
เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา
พิกัดคิวเบกโรมิโอ
ความมุ่งหมายในการปฏิบัติ
หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าห้า
ให้หมู่ปืนกลสามารถยิงสนับสนุน
กิจการพลเรือน
หน่วยดำเนินกลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ห้ามทำลายพืชหรือรื้อถอน
กิจสำคัญยิ่ง
ทรัพย์สินของราษฎร
วางกำลัง
การอพยพ
ระวังป้องกันทางปีกเหนือ
การอพยพประชาชนให้
ผลลัพธ์สุดท้ายของการต่อข้าศึก
ให้ประสานกับเจ้าหน้าที่พลเรือน
ข้าศึกไม่ไม่สามารถ
หากจำเป็นต้องละทิ้งอุปกรณ์
รบกวนการยิงสนับสนุนของหมู่ปืนกลได้
ประจำหน่วย
ต่อที่หมาย
ทุกชนิดของฝ่ายเรา
หน่วยดำเนินกลยุทธ์สามารถยึดครองที่หมายก่อนศูนย์หกศูนย์ศูนย์
ด้วยความจำเป็นใดๆให้ทำลายจนไม่สามารถใช้งานได้ การบังคับใช้และการสื่อสารเมื่อผ่านจุดออกตีไปแล้วผบหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ
ของ ยี่สิบตุลา
จากปรับจากแนวปรับลูกขบวนเป็นต้นไปผบหมู่
ฝ่ายต่อฝ่ายเรานะครับไม่มีการสูญเสียจากการยิงฝ่ายเดียวกัน
อยู่ย่านกลางชุดยิงกอและขอ
กำลังพลและยุทโธปกรณ์
เมื่อยึดที่หมายกอผบหมู่จะอยู่ย่านกลาง
สูญเสียไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อฝ่ายพลเรือน
ชุดยิงกอและขอ ในระหว่างการปฏิบัติ
ไม่สร้างเงื่อนไขต่อพลเรือนในการปฏิบัติโดยไม่จำเป็น
ระวังป้องกัน หากผบหมู่ไม่สามารถออกคำสั่งได้ให้หัวหน้าชุด
การวางแผนและเตรียมการ
การแทนตามลำดับ
หลังจากการออกคำสั่งยุทธการหมู่ปืนเลขที่สามซักซ้อมการปฏิบัติณที่หมายของหมู่
การสื่อสาร ระวังเคลื่อนที่หลัก ระหว่างเคลื่อนที่หลัก
ตรวจสภาพความพร้อมรบของหมู่และซักซ้อมร่วมกับหมวดปืนเล็ก
ใช้ ทางสาย ถ้าไม่ได้ให้ใช้บนทางสาย
ขั้นการเคลื่อนที่
หลังจากเริ่มปฏิบัติทางวิทยุ
หมวดปืนเลขที่สามเคลื่อนที่ออกจากจุดออกตี
ให้ใช้บนทางสาร ความถี่หลัก
เคลื่อนที่ออกจากจุดออกตี
สี่พันเก้าร้อย ความถี่รอง
เวลานอเป็นส่วนหนึ่งของหมวดหมวดปืนเล็ก
ห้าพันสองร้อย น้ำเรียกขานผบหมู่ที่หนึ่งผบหมวดที่หนึ่งใช้แม่ทัพ
โดยรับผิดชอบเป็นหมู่ปิดท้าย
รอง รองผบหมวดใช้กุนซือ
เคลื่อนที่ตามบกหมวด
ผบหมู่ใช้
โดยรูปขบวนแถวตอนเรียงหนึ่ง
ผบหมู่ชุมชนใช้เกาทันผบหมู่ที่หนึ่งใช้
เทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง เมื่อถึงจุดแยก
ขุนศึกศูนย์หนึ่งผบหมู่ที่สองใช้ขุนศึกโบผบหมู่ที่สามใช้
หมู่ ให้ติดตั้ง
ขุนศึก
การติดต่อสื่อสารทางสายกับบกหมวด
สาม สัญญาณบอกฝ่ายสัญลักษณ์ป้ายสีเขียวอ่อน
เคลื่อนที่ไปยังแนวปรับลูกขบวน วางกำลังเป็นหมู่หน้ากระดาน
พันรอบแขนซ้ายเสียงสัญญาณถามจากดาวตอบมากอเสียงสัญญาณถามความเร็วตอบหยุดยิง
โดย ชุดยิงกออยู่ปีกซ้าย ชุดยิงขออยู่ปีกด้านขวา
สัญญาณเลือดฉากใช้ผู้แดงหนึ่งช่อหรือแจ้งทางวิทยุสัญญาณเข้าจำนวนใช้ผู้เขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง
ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมาย ระวังการระวังป้องกันทางปีกเหนือทิศเหนือ ทิศเหนือของหมู่ปืนกล
สัญญาณเข้าที่สัญญาณยึดที่หมายได้ใช้นกหวีดยาวสามครั้ง
ยิงต้านทานและแจ้งเตือนบกหมวดหากมีข้าศึกเคลื่อนที่เข้าหาหมู่ปืนกล
ที่กล่าวไปทั้งหมดมีในมีกำลังพลใดๆหรือไม่
ยิงทำลายหากมีข้าศึกถอนตัวจากที่หมายกอมาในเขตการยิงหมู่ของหมู่
ถ้าไม่มีขณะนี้เวลา หกศูนย์ศูนย์ ของวันที่เก้าตุลาคม
เข้ากวาดล้างที่หมายหลังจากที่หมู่ปืนกลที่หนึ่งและสองเคลื่อนที่ถึงแนวจำกัดการลุก เมื่อหมู่หนึ่งหมู่สองเคลื่อนที่ถึงแนวนี้นะครับ
กูก็รีบรู้รีบต่อยเลย
ดำเนินการส่งกลับสายแพทย์ ให้กับกำลังพลที่บาดเจ็บ ของหมวดปืนเลขที่หนึ่ง หลังจากหมู่ปืนเลขที่หนึ่งดำเนินการตรวจค้นและจับกุมเฉลยศึก ขั้นการ เสริมความมั่นคงและจัดระเบียบใหม่ เมื่อสามารถยึดที่หมายไว้ได้แล้ว เมื่อ มายึดที่หมายนะครับ วางกำลังเสริมเสริมความมั่นคงให้ชุดยิงกออยู่ทางปีกซ้ายชุดยิงชุดยิงขออยู่ทางปีกขวา หัวหน้าชุดสำรวจสถานภาพกำลังพลยุทโธปกรณ์แจ้งผบหมู่ทราบ ปฐมพยาบาลเฉลี่ยกระสุนหากมีการสูญเสียให้จัดกำลังพลของชุดยิงปฏิบัติหน้าที่ทดแทน ส่งกลับสายแพทย์หากจำเป็น การยิง หมวดคอหกสิบร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งยิงสนับสนุนตามขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ ขั้นการเคลื่อนที่ ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้หมู่ปืนเลขที่หนึ่ง สองและหมู่ปืนกล และหมู่ปืนปืนเลขที่สามตามลำดับขั้นการปฏิบัติณที่หมายยิงสนับสนุนการยิงกระสุนส่องส่องสว่างเหนือที่หมายก พิกัด คิว อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์เก้าเก้าห้า ในนบวกสองชั่วโมง หรือเมื่อการปรับลูกขบวนของฝ่ายเราถูกตรวจพบโดยข้าศึก และยิงสนับสนุนเพื่อข่ม เพื่อทำลายเป้าหมายตาม ร้องขอเพื่อความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเลขที่หนึ่ง สองและหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเลขที่สามตามลำดับ ขั้นการเสริมความมั่นคง และจัดระเบียบใหม่ ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอให้กับหมู่ปืนเลขที่หนึ่ง สองหมู่ปืนกลและหมู่ปืนเลขที่สามตามลำดับเช่นกัน ภารกิจหน่วยรอง หัวหน้าชุดยิงควบคุมการเคลื่อนที่และการยิงให้เป็นไปตามคำสั่งของผู้บังคับหมู่ คนยิงปืนเล็กกลยิงต่อเป้าหมายทหารราบเป็นกลุ่มก้อนยานพาหนะไม่หุ้มเกราะ เพื่อข่มหรือทำลายและยิงตามคำสั่งหัวหน้าชุด คนยิงคอ สี่สิบมิลลิเมตร ยิงทำลายข้าศึกในพื้นที่อับกระสุนและพานยานพาหนะ และให้การสนับสนุนกระสุนควันส่องสว่างตามคำสั่งหัวหน้าชุด พลปืนเล็ก ให้การยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายเป็นบุคคลปฏิบัติหน้าที่ ตรวจค้นและจับกุมเชลยเมื่อสามารถยึดที่หมายได้และพร้อมปฏิบัติหน้าที่ทดแทนในตำแหน่งอื่นๆหากเกิดเกิดการสูญเสีย คำแนะนำในการประสานงาน ผ่านจุดออกตีเวลานอ ผ่านจุดแยกหมู่ไม่ช้ากว่านบวกหนึ่งชั่วโมง ปรับลูกขบวนแล้วเสร็จไม่ช้ากว่านบวกสองชั่วโมง ยึดที่หมายได้ไม่ช้ากว่านบวกสามชั่วโมง เวลานอก็คือ เวลาตีสามของวันที่ยี่สิบ ความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญยิ่งของผู้บังคับบัญชา ความต้องการหัวข้อข่าวสารสำคัญ ทุกอย่างที่อาจส่งผลต่อภารกิจเช่นแผนที่โทรศัพท์แผ่นบริวารเอกสารคอมพิวเตอร์ มาตรการควบคุม จุดออกตีอยู่บริเวณ บ้านหนองสองห้อง จุดแยกหมู่อยู่บริเวณแนวถนนในภูมิประเทศ จุดออกตีนะครับ
สวัสดีครับ
แนวปรับลูกขบวนอยู่ในบริเวณแนวถนนในภูมิ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยธนวิทย์เดชราชชั้นปีที่สองตอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสอง
ประเทศ แนวปรับลูกขบวน แนวจำกัดการลุกอยู่บริเวณหลังที่หมายทางทิศตะวันออกสามสิบห้า
เลขที่ยี่สิบสอง คำสั่งยุทธการเข้าตีในเวลากลางคืน
เมตร แนวจำกัดการลุกครับ
สวัสดีกำลังพลทุกนาย
นี่คือที่หมาย
นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาปฏิบัติภารกิจร่วมกันอีกครั้ง
แนวโอนการรบ ก็คือแนวจำกัดการลุกเช่นกันครับ
คำสั่งยุทธการของ พลเล็กที่สาม
กฎการปะทะ
นายครับ กำลังฝ่ายข้าศึก
ใช้กำลังในการปฏิบัติให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นต่อการ
สถานการณ์ข้าศึกในครั้งนี้
บรรลุภารกิจ
มีกำลังประมาณ หนึ่งหมวดทหารราบ
หลีกเลี่ยงการ
ประกอบกำลังโดย
การทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือสร้างความบาดบาดเจ็บให้กับพลเรือนในพื้นที่
สองหมู่พลเล็ก ดำเนินกลยุทธ์ หนึ่งหมู่ปืนกลหนัก
การช่วยรบ
สนับสนุน และ
ทั่วไป
หมู่คอหกสิบเอ็ด
ขบวนสัมภาระของกองร้อยอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด
การตั้งเป็นจุด ได้
คิว อาร์ หนึ่งแปดสามเก้าเจ็ดสาม
จากการปฏิบัติที่ผ่านมา
ตำบลรวบรวม
ข้าศึกเคลื่อนย้ายลงมาจาก
ผู้บาดเจ็บบริเวณบ้านหนองสองห้องเช่นกันครับบริเวณนี้ครับ
บ้านท่ามะปราง เข้ายึด พื้นที่บ้านเขาดินเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูล ต่อการลุกลานไปยังบ้านหนองสองห้อง
สิ่งยุทโธปกรณ์สปหนึ่ง
ส่วนใหญ่ต่อไป
ตาม
ที่ตั้งและขีดความสามารถ
รปจ ร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง
ข้าศึกวางกำลังบริเวณบ้านเขาดินพิกัด
สปห้าตามอัตรากระสุนมูลฐาน
คิว อาร์เก้า
การขนส่งร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งได้รับ
เก้าห้าห้า ถึง
รถยานยนต์บรรทุก
คิว อาร์ สอง
ขนาดสอง
เก้าเก้าห้า
สองตันครึ่ง
สามารถทำการรบ
สองคันใช้เป็นรถกระสุนหนึ่งคันและรถครัวอยาก
ตั้งแดกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผลดี
มีอีกหนึ่งคัน
สามารถเพิ่มกำลัง
การส่งกลับสายแพทย์
จากร้อย ทหารราบ หนึ่งสองห้าภายในหนึ่งชั่วโมง
การส่งกลับ ใช้ทางพื้นดินเป็นหลักหากฉุกเฉินเร่งด่วน
สถานการณ์ปัจจุบันคาดว่า
ให้ใช้ทางอากาศ
ข้าศึกตั้งรับยึดพื้นที่
กำลังพลทุกหน่วยรักษาพล
กำลังรวพื้นที่ดัดแปลงพื้นที่ที่ไม่ตั้งรับ
รักษายอดกำลังพลแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของอัตราเดิม
และวางเครื่องกีดขวาง
รายงานสถานภาพกำลังพลประจำวันไม่เกินสิบแปดศูนย์ศูนย์
ซึ่งจะเป็นการขัดขวางไม่ให้เรา
การทดแทนกำลังพลและการ
เข้าใช้พื้นที่ในการปฏิบัติต่อไปได้
การกระทำหลังจากยึดที่หมายได้
กำลังฝ่ายเรา
การจับกลุ่มเฉลย
ตามภารกิจและเจตนารมณ์หน่วยเหนือสองระดับ
ศึกปฏิบัติตามหลัก ห้า เอส คือ
ร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง
ค้นแยกเงียบเร็วพิทักษ์
เข้าตีในยี่สิบศูนย์สามศูนย์
การส่งกลับเฉลยศึก
ตค
ใช้วิธีการเดินเท้า
หก เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน
ตำบลรวบรวมเฉลยศึกของกองร้อยก่อนยึดที่หมายได้อยู่บริเวณบ้านหนองสองห้อง
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผล การลุกของ
หลังยึดที่หมายได้อยู่บริเวณบ้านเขาดิน
กองพันทหารราบ ที่หนึ่ง
กิจการพลเรือน
หมวดพลเล็กที่หนึ่งร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง
ห้ามทำลาย
เข้าตีในยี่สิบศูนย์สามศูนย์
พืชไร่หรือรื้อถอนทรัพย์สินของราษฎร
ตุลาคม
การอพยพประชาชนให้ประสานงานกับเจ้าหน้าที่พลเรือน
เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลของการลุกของ
หากจำเป็นต้องทิ้งอาวุธประจำหน่วย
กองพันทหารราบสกที่หนึ่ง
ไม่ว่า มีเหตุผลใดๆก็ตาม ให้
ภารกิจหน่วยข้างเคียง
ทำลายจนไม่สามารถนำไปใช้งานต่อได้เท่านั้น
พลเล็กที่หนึ่ง เป็น
การบังคับบัญชาและการสื่อสาร
ความออกปฏิบัติแตกหัก ของหมวดพลเล็กที่หนึ่ง
การบังคับบัญชา
ในการตะลุมบอล
เมื่อผ่านจุดออกตีไปแล้ว ผู้บังคับหมู่จะเคลื่อนที่ตามชุดยิงกอ
ที่หมายกอ ร่วมกับหมู่เล็กที่สอง
จากแนวปรับลูกขบวนเป็นต้นไป
ในยี่สิบ
ผู้บังคับหมู่จะอยู่ย่านกลางของชุดยิงกอและขอ
ตุลาคม เอาชนะ การตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดี
เมื่อยึดที่หมายได้ ผู้บังคับหมู่จะอยู่ย่านกลางชุดยิงกอและขอ
คิวอาร์หนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหก เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการลุกรานของ
ในระหว่างการ ระวังป้องกันถ้าหากผู้บังคับหมู่ไม่สามารถสั่งการได้
พันทหารราบ ที่หนึ่ง
ให้หัวหน้าชุดยิง
หมู่เลขที่สอง
กหัวหน้าชุดยิงขอ
ปฏิบัติแตกหักของหมวดพลเล็กที่หนึ่ง
สั่งการสั่งการแทนแตม
ในการตะลุมบอน
ตาม แทนตามลำดับ
ที่หมายก
การสื่อสาร
ร่วมกับหมู่เล็กที่หนึ่ง
ระหว่างเคลื่อนที่
ในยี่สิบสามศูนย์
หลัก สายทางสายรองพลนำสาร
เอาชนะ การตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดิน
หลังจากเริ่มปะทะ
อาหนึ่งเก้าสี่
หลักทางวิทยุรองพลนำสาร
เก้าเก้าหก เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการลุกราน
ย่านความถี่หลัก สี่พันเก้าร้อย ความถี่รอง ห้าพันสองร้อย
สอง
คำสั่งเปลี่ยนความถี่ใช้ยกล้อ นามเรียกขาน ผู้บังคับหมวดปืนเลขที่หนึ่งใช้แม่ทัพ
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อ
รองผู้บังคับหมวด
หมวดพลเล็กที่หนึ่ง
ใช้กุนซือ
จะฐานตั้งยิงให้การสนับสนุนแก่หมู่พลเล็กที่หนึ่ง
ผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้เกาทัน ผู้บังคับหมู่ปืนเลขที่หนึ่งใช้ขุนศึกศูนย์หนึ่ง
และสอง ในการเข้าตะลุมบอลเข้าที่หมายกอไก่
ผู้บังคับหมู่ปืนเลขที่สองใช้ขุนศึกศูนย์โท
บริเวณพิกัด คิว อาร์ หนึ่งแปดหกเก้าเก้าสี่
ผู้บังคับหมู่ปืนเลขที่สามใช้ขุนศึกศูนย์สาม
ในยี่สิบสามศูนย์
สัญญาณบอดบอกฝ่าย
เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลการปฏิบัติ
สัญลักษณ์ผ้าสี่เหลี่ยม สีเขียวอ่อนพันรอบแขนซ้าย
ของส่วนปฏิบัติแตกหัก
เสียงสัญลักษณ์ถาม
หมวดพลเล็กที่หนึ่งในการ
ขออภัยเสียงสัญญาณถามเร่งความเร็วตอบหยุดยิง
ที่หมายกอไก่ ภารกิจของหมู่พลเล็กที่สาม
สัญญาณเลื่อนฉากการยิง
ของเราในครั้งนี้นะครับ
ใช้พลุแดงหนึ่งช่อหรือ
เป็น
แจ้งทางวิทยุ
ปฏิบัติเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูล
สัญญาณเข้าตีเข้าตะลุมบอลใช้พลุเขียวหนึ่งช่อหรือนกหวีดยาวหนึ่งครั้ง
เล็กที่หนึ่ง ให้การระวังป้องกัน ทางปีกเหนือ
สัญญาณยึดที่หมายได้
ปีกทิศเหนือแก่
ใช้นกหวีดยาวสามครั้ง
บริเวณพิกัด
เจ้าที่ฟังมา
อาร์หนึ่งแปดหกเก้าเก้าห้า
มีกำลังพลนายใดสงสัยหรือไม่
ตค
หากมีให้สอบถามเวลานี้
เพื่อให้หมู่ปืนกลสามารถยิงสนับสนุน
หากไม่มี
เข้าตะลุมบอลของหมู่พลเล็กที่หนึ่งและสองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขณะนี้เวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ กำลังพลทุกนาย เชิญแยกปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายเชิญ
การปฏิบัติ แนวความคิดการในการปฏิ